ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวภายนอกนะครับ Saltiga Daiwa นะครับ ปี 2023 ตัวนี้สเปค ญี่ปุ่น JDM นะครับ 4000 XH ตัวนี้สำหรับ cast อินซีนะครับ พี่เขาสั่งมา cast อินซีนะ รอบ 62 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนัก 345 กรัม กำลังเบรก 12 โลนะครับ 12 ball bearing นะครับผม ตัวนี้สเปคญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าด้านนอกนะไดอะแกรม ตัวนี้ให้มันเป็นจดหมายด้านในพวกซิมพวกอะไรนะครับ เรามาดูแกะกันนะครับ แป๊บหนึ่ง ของวางก่อนนะครับ ตัวนี้ภายนอกนะครับ เป็นคลิปแบบนี้นะครับ กระเป๋าไดว่าเงาเงา วัสดุดีนะ ตัวแขนนะครับ ตัวญี่ปุ่นกับตัว global นะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เรื่องสีสันนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ตัวนี้ เป็นน็อตแบบนี้นะครับ แขนเป็นน็อตตัวเมียนะ โอเค นี่นะขอสั่งมา cast อินซีนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุน โห นุ่มมาก เนียนมาก นะครับ ด้านบน โลโก้ไดว่าตรงฝาเบรกนะครับ หมุนมีเสียงนุ่มๆ เสียง spool นะครับ เสียง spool ใสมาก ดังด้วยนะครับ ดังกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ ข้าง spool เขียนได้ว่า เอ้ย Saltiga นะครับ แล้วก็รหัส 4000 XH ตัวแขนด้านซ้ายด้านขวา เป็นเงาๆแบบนี้ โอเค ตัวนี้จะเขียนว่า อะไรเนี่ย Air Drive ใช่ไหม อ่านไม่ออกนะครับ อ่านผิด ขออภัยด้วยนะครับ นี่ ลูกปืนตรงนี้ สีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสเปคเจแปนญี่ปุ่นนี้ก็จะมีขีบทองแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีขีบทองนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น ฝากันฝุ่นตรงนี้นะครับ จะมีขีบทองแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ตัวสเปคญี่ปุ่น ตัวที่ขาจะมี Serial Number บอกนะครับ Made in Japan โลโก้ไดว่า ตรงนี้เป็นดำ metallic เงาเงา นะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะมีพวก Maxil เขียนบอกนะครับ ตรงนี้ด้านใต้ช่องใต้นี้ มีแม็กซิลเขียนบอก ตัวสีรอกนะครับจะเป็นประกายเงานะครับ ตัว spool ก็เงานิดๆนะครับ แต่ตัว body เงามากนะ โดยรวมก็สวยหมุนลื่นเนียนมากนะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เกิดมี ด้านแขนนี่ knob นะครับสวยมาก ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนละกัน มีตัวใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะรีวิวเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ